สวัสดีครับ พบกับช่อง จ๊าบสกอร์สูงแรกสูงเต็มนะครับ กับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบนะครับ ประจำวันที่ 28 สิงหาคมนะครับ ปี 65 นะฮะ วันนี้มีคู่ทีเด็ด 1 คู่นะครับ ประจำวันนี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับ ในรอบเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ในลีกลาลิก้าของสเปนนะครับ บาร์เซโลนาพบกับเรอัลบายาโดลิดนะครับ วันนี้บาร์เซโลนาเองก็เป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็น่าจะได้เปรียบอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูฟอร์มล่าสุดของบาร์เซโลนาดีกว่าครับ เพิ่งชนะเรอัลโซซิดาดมานะครับ 1-4-1 นะครับ แล้วก็ไปเสมอราโย วาเลกาโนนะครับ 0-0 แล้วก็ไปแพ้ไปเร็วมา 0-2 นะครับ แล้วก็เสมอกับเกตาเฟ่มา 0-0 นะครับ ส่วนเวลาโดลิดนะครับ เวลาโดลิดเองก็ เสมอเพิ่งเสมอเซบีย่ามา 1-1 นะครับ แพ้นะครับเวลาริวมา บิยาริวมา 0-3 นะครับ แล้วก็ชนะเออิบา 0-2 นะครับ ก็ถือว่าฟอร์ม 2 ทีมเนี้ยก็ เขาไม่ต่างกันนะครับ นี่ทั้งแพ้ทั้งเสมอทั้งชนะเหมือนกันนะครับ เราไปดูราคากันดีกว่าครับ ราคาตอนนี้นะฮะ ฝั่งทางบาร์เซโลนาเปิดมาที่ 2 ลูกนะครับ ตอนนี้มันไหลขึ้นเป็น 2 ลูกความลูกครึ่งนะฮะ ส่วนราคาน้ำเองเนี่ยก็ไหลลงนะฮะเป็น 0.92 จาก 1.08 เนี่ย ก็แสดงว่าวันนี้บาร์เซโลนาเองก็มีโอกาสชนะนะครับ มีโอกาสชนะที่ 2 ลูกนะฮะหรือ 3 ลูกเลยก็ได้นะครับ ไปดูราคาพู 1x2 ดีกว่านะครับ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับ จาก 1.20 ลดลงเหลือ 1.14 นะฮะ แล้วก็ผู้เสมอเพิ่มขึ้น 6.5 เป็น 9.00 แล้วก็ทีมเยือนจาก 11 เป็น 15 เลยนะฮะ แสดงว่า วันนี้นะครับ วันนี้บาร์เซโลนาต้องชนะนะครับ ชนะ 2 หรือ 3 ลูกนะครับ และก็ดูจากผู้เสมอและน่าจะชนะแน่นอน แต่ว่าจะชนะถึง 2 หรือ 3 ลูกตามราคาต่อหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ครับสูงเต็มเกมนะครับ ไปดูสูงเต็มเกมนะครับ เปิดมาที่ 3 ลูกควบนะฮะ ตอนนี้ไหลขึ้นเป็น 3.5 ลูกนะฮะ 3 ลูกครึ่งนะครับ แต่ว่าราคามันก็ไหลลงมาที่ 0.97 แล้วก็ ต่ำอยู่ที่ 0.93 นะครับ ถ้าราคาแบบนี้ไม่น่าจะเกิน 4 ลูกนะครับ อาจจะ เป็น 3 ลูกก็ได้ครับ ถ้าราคาแบบนี้ นะครับ บาร์เซโลนาอาจจะชนะที่ 3-0 นะครับ ผมคาดสกอร์ไว้ที่ 3-0 ถ้าบาร์เซโลนาวันนี้บุกเต็มที่หน่อยอาจจะเป็น 4-0 หรือไม่ก็อาจจะเป็น 3-1 นะครับ หรือ 4-1 นะครับ ดูจาก ราคาแล้วก็ จากราคาแล้วก็ ดูจากฟอร์มของบาร์เซโลนาแล้วน่าจะทำประตูได้เยอะอยู่นะครับ ส่วนสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ย ก็ ต้องบุกใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับต้องมีอย่างน้อย1ประตูในครึ่งเวลาแรกนะครับถ้าไม่มี1ประตูในครึ่งเวลาแรกจริงๆคิดว่าในครึ่งหลัง น่าจะมี 2-3 ลูกนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุ้น นะครับต้องไปลุ้นในรอบ เที่ยงคืนครึ่งนะฮะ 0:30 น.เที่ยงคืนครึ่ง นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ลุ้นๆนะครับว่าจะสกอร์จะมาตามที่คาดไว้หรือเปล่านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ